นี่ที่เพิ่งเอารถกระทรวงไปวิ่งมาครับ <laughs> วิ่งเสร็จปุ๊บกลับมาก็เป็นที่เก็บของเลยฮะ อ่า เฮ้ยใครทำอะไรวะ เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
ถอดร้อยถอดล้อ ไปดูมาไปดูมาเขาบอกว่าให้เคาะหัวน็อตก่อน เพราะว่า
ถอดเพื่อ
ในน็อตมันจะมีฝุ่นไง มันจะถอดไม่ได้ดูไม่ได้วะ แล้วก็ค่อยถอด
ไหวเปล่า <laughs> ไหวเปล่า
หรือว่ากลัวดูดูว่าผิดที่วะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหัวน็อตเสียเปล่าพี่ เดี๋ยวหัวน็อตพังเปล่า
ดูว่าผิดที่แน่เลย
เมื่อกี้เหยียบยังไม่ออกเลยเหรอ
ไอ้ออด
เอ้ย
ก็บอกจะหัวน็อตพัง
อืมถ้าเหยียบอย่างเงี้ยหัวน็อตแม่งพังแน่เลย ผมว่าต้องใช้แป๊บยาวๆอ่ะ
มันมีดิหาไหนอ่ะ
มาเหรอ
เออ
เฮ้ยไม่มีแป๊บแต่ผมมีอันนี้มาให้วะ นี
เฮ้ย่ เชี่ยแล้วอะไรวะเนี่ยเชี่ย่
อาเชยชมเชยชม
ใหญ่ ใหญ่โตมโหรีจริงๆ
อ่า Bosch ครับ จี ดี เอ็กซ์ สิบแปด โวลต์ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ เอช Professional ครับ นี่
เอาไว้ขันเหรอ
กำลังเต็มพิกัดปัจแจลมพี่มันเป็นปัจแจลมนะก็คือมันคือปัจแจแหละ
อ๋อ เฮ้ย
อืมแรงบิดสูงมาพร้อมกับเทคโนโลยี Bi-Turbo Brushless นี่ แต่ปกติเราจะเห็นแบบว่าเสียบปลั๊กใช่ไหมอันนี้คือเราสามารถพกไปได้ทุกที่ไงแบบสถานที่ก่อสร้างแบบไซต์งานอะไรอย่างเงี้ยเราก็ทำเราก็ไปได้
เออ
อ่า
เอาวะ
นี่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 มีระดับหนึ่งสองสามแล้วก็มีนี่อุณหภูมิบอกถ้ามันร้อนก็จะเป็นสีแดง
ไหนใช้งานไงเนี่ย อ๋อเฮ้ยพี่ขออีกทีช้าๆนี่อะไรเนี่ยนี่คืออะไรระดับเหรอ
มันจะไล่สีขึ้นไป ระดับ speed ไงกดดิ speed อ่ะเออมีไฟด้วยกดไฟดิ
อ๋อ อืม ไว้นี่คืออะไร
อ่านี่มีไฟส่องแสงส่องแสงอืมเปิดเปิดเอาปิดไฟแสบตาแสบตา
โอ้ตายแล้วแสบตาเลย เออ เออแสบตาตาแรงไปแรงไปอ๋อ
อ่าอ่า มีระดับหนึ่งสองสามความแรงไง นี่เจ้าตัวนี้น่ะ speed สามระดับอ่ะมันจะสัมพันธ์กับแรงบิด speed สามนะมันจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าสิบ นิวตัน speed สองนะจะอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ นิวตัน speed หนึ่งนะจะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ นิวตันนี่เราสามารถกด speed ได้นี่เห็นไหมอย่างที่บอกไว้ในตอนแรก นี่ก็เลือกใช้ได้เลยนะครับ ตามความเหมาะสม อ่าคราวนี้ลองไขดิอยากรู้ว่าแม่งจะแรงขนาดไหนวะ
ระดับหนึ่งพอแล้วลองดูระดับหนึ่ง
น้ำหนักประมาณสอง สอง สามกิโลเกือบสามกิโลไม่รวมแบต
ใช่ ใช่ ก็ถือได้อยู่นะ
นี่
เอาเลยดีกว่าไม่เป็นการเสียเวลา
พอดีล้อเราได้โอกาสเปลี่ยนล้อพอดีนะครับก็จัดซะเลย ไม่ออกเหรอเสียงแบบนี้คือไม่ออกเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ ย โธ
เฮ้ย
่ขย่มเมื่อกี้ไง
ขยมเมื่อกี้คือ
แค่ปื๊ดเดียวออกเลยนี่
นี
อะไรวะเนี่ย
่ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
เอาคลายไว้ก่อนเพราะว่าเมื่อกี้ดูเข้ามาเขาบอกว่าให้เปิดไว้แล้วก็ไม่ต้องเอาน็อตออก
อืม
นี่ไง
เอ้ยเอาแล้วเราไม่เอาจระเข้ดันขึ้นไปก่อนเนาะแม่แรงดันขึ้นไปก่อนเนาะ
ไม่เพราะว่าเดี๋ยวมันจะหมุนล้อไปด้วย เขาบอกให้คลายไว้ฮะคลายไว้
อ๋อ อันนี้ใช้เบอร์อันนี้ใช้เบอร์อะไรอ่ะ
โอ้ย เบอร์หนึ่งเอง
หนึ่งเหรอ
ไม่ได้ใช้แรงเลยนี่
อ่า มันคือประแจลมนะครับประแจลมแบบว่าพกพาไปได้ทุกที่นะฮะของ Bosch นี่รูปร่างหน้าตาดูแบบ Transformer มากนะหุ่นยนต์มากนะ
จริงจัง
เป็นแบบบิชโชโบ
ใช่จริงจังผมบอกจริงจัง
แรงจริงแรงจริงแรงแบบปุ๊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 บเมื่อกี้ขนาดยืนเหยียบยังไม่ออกเลยนะน่าใช้แป๊บ
อืม ใช่ ไม่ได้อ้างอิง
นี่จะถอดล้อให้ผมเลยฮะ
เปลี่ยนเลย
นี่คือนี่นี่นี่ล้อใหม่ล้อใหม่ล้อใหม่
ได้ล้อใหม่ก็เปลี่ยนเลย
จ <laughs> ริงๆมันยังไม่ได้ถึงเวลาเปลี่ยนหรอกครับแต่ว่าพอดีไอ้ยางมันขาดพอดีก็เลยอ่ะเปลี่ยนไปเลยจะได้ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อยางใหม่ยังได้ยังล้อล้อยัง
ปล่อยแล้วยังไง
เฮ้ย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 อยากดูทรงจังเลยนะมันจะสวยขนาดไหน
แหม แล้ว
เฮ้ย ตอนนี้เอาเอาล้อออกก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะใส่เข้าไปแต่ เสียดายนะตอนนี้ ในช่วงสถานการณ์แบบนี้ทำให้งบประมาณในกระเป๋าเราขาดสนมากๆ <laughs> เลยไม่มีตังค์ไปโหลด <laughs> เดี๋ยวรอให้ ไอ้อะไรอะไรมันผ่านไปก่อนนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาไป โหลดให้แบบมุดๆเลยคันนี้ จะเป็นอีกหนึ่งคันที่แบบว่า อมซุ้มอ่ะอมล้ออ่ะซุ้มอมล้ออ่ะเออ
ซูม
เอ ไหนได้โชว์ดิโชว์การขันเข้าไปดิอยากเห็นบ้างว่า
โอ้
ว่าการขันเป็นยังไง
เอาสีถลอกไม่ถลอก
<laughs> เอาเอาสีไม่ตลอกดิ
เอาสีไม่ถลอก
เออ อุตส่าห์ไปทำสีมา เว้ยเว้ยสวยว่ะ สวยว่ะสวยว่ะ
จริงๆอ่ะ นายน่าจะแบบว่าเปลี่ยนน็อตสักนิดนึง
ไม่เป็นไรไม่มีตังค์แล้ว
โอ้ย ใครๆมีน็อตสปอนเซอร์ได้นะ
ไหนสปอนเซอร์เข้า
สี่สี่สี่สิบหก
เออ
ดูดิไม่สงสารมันเหรอเนี่ย
<laughs>
ไม่สงสารมันเหรอเนี่ยน็อตแวนมาแล้วเนี่ยเงาวิ้มไปหมดเลยอ่ะ โอ้ตายตาย
จริงๆน่าเอาน็อตกึ่งนะเป็นน็อตกึ่งนะใส่น็อตกึ่ง แบบหัวหัวหัว
เฮ้ยระดับ ระดับคุณมันต้องเป็นน็อตหางปลาที่รถสองจังหวะไอ้ที่ยาวๆ
เออหางปลานั่นแหละหางปลานั่นแหละเฟี้ยวเลย เราใส่แว่นอยู่แล้ว
จะเอาเข้าเบอร์อะไรเอาเข้าเบอร์หนึ่งกันไหม
ไม่รู้อ่ะผมไม่รู้อ่ะมันจะต้องเอาเข้าเบอร์อะไรพี่คนว่าเข้าเบอร์อะไรเอาเอาเก็บน็อตไว้ให้อยู่อ่ะ
เฮ้ยโอ้โหแม่งเจ๋งว่ะ คือแม่งเมื่อกี้แม่งดับอัตโนมัติเลยเว้ย
เอาเหรอ
เออ เมื่อกี้เราไม่ต้องไปยุ่งอะไรมันก็ดับ
อ๋อไม่ต้องปิดมันเลยอ่ะ
เออมันก็ปิดชัตดาวน์ตัวมันเอง
เออ อ่ะ อย่าโม้มากขายขายขาย เฮ้ย ข้อดีของมันก็คือมันมีพลังแบบ แบบ กำลังมันสูงเนาะ
ใช่
แรงอัดมันแบบว่ามันเยอะอะไม่น่าเชื่อนะว่าแบบ มันไม่มีสายมันไม่มันแบตมันแรงสูงขนาดเนี้ย แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือ น็อตไม่เสียแน่นอน
ไม่เสีย
หัวน็อตไม่เสีย
ลองเบอร์สองไหม
อ่า
โอ้ย
อุ้ย
ลั่นเลย โอ้
อุ้ยมันวะมันวะ
ย โอ้ยเอาดิเอาดิ
มันวะ
พอแล้วผมว่าแค่นี้ก็แน่นแล้วแหละ
อืมมันวะมันวะ อ่าเอ้าทำไมล้อไม่หมุนเลยอ่ะ
ก็ดึงเบรกมือไว้อะโอ้ยอย่าทำใจเสียดิโอ้
<laughs> ลงดิเอาลงดิเอาลงดิจะดูทรง
ย ใจเสียเลย
ชี้ยแม่งแบบ เปลี่ยนเลยอ่ะเปลี่ยนเลยอ่ะ เปลี่ยนไปเลยอ่ะ
เปลี่ยนเลยไหม
ไม่พี่อ่ะเปลี่ยนไปเลย
เปลี่ยนเลย รอรอรอ
<laughs>
เฮ้ย ครับ
เร็วนะพี่ มันประหยัดเวลาไปเยอะเลยนะ
อืม
อืม
ก็แป๊บเดียวอ่ะแป๊บเดียว
ผมว่าอันนี้มันดูแบบ professional อะ
ใช่
ชื่อมันแบบชื่อมันก็ professional อยู่แล้วอะแม่งก็แบบ มันเหมือนกับว่า มันเหมือนกับว่า
โอ้เป็นพัด เป็นพัดลมได้ด้วย
<laughs> บ้าซึ่งเมื่อกี้ก่อนที่เราจะมาทำเนี่ยเราไปดูของที่เขาโฆษณาของเขาอะเขาขายพวกรถสิบล้อเลยนะ
ใช่
ตัวเนี้ย ขายน็อตใหญ่ๆแบบสิบล้อเอ้าทำต่อดิ
เอาอ๋อครับครับ
เออ โอ้โห
แหมเอ้ยเหมาะแล้ว
ขายแบบว่าพวกรถสิบล้อแล้วขายแบบพวกน็อตใหญ่ๆที่แบบตามไซต์ก่อสร้างอะพวกเสาพวกอะไรที่ต้องต้องเจาะน็อตเจาะอะไรอย่างเงี้ย เขาใช้เขาใช้ตัวนี้เลยนะพี่แล้วแบบไม่ต้องต่อสายเสียบปลั๊กไง
เออ
อ่าข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า ไงง่ายขึ้นไหม
ครับ
ผมอยากให้ลองเดี๋ยวเดี๋ยวผมอยากให้ลองเอาประแจธรรมดาไขอ่ะจะออกไหมขอลองได้ไหม
ได้ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวจะหาว่ามันโนกันนะเอาดิเอาดิผมเห็นรถที่เขาเปลี่ยนกันเขาต่อท่อแป๊บนะ ที่ไขไขมาเนี่ย
กูกูไม่มีแป๊บ
ยาง
มีแป๊บไหมล่ะ
ไม่มีเอาดิเอาเหยียบดิเอาเหยียบแบบสุดสุดแรงดิ
เออ
โอ้ยหัวน็อตเสียว่ะไม่ได้ไม่ได้
ก็รถถล่มเอา
ออกไปเลยออกไปเลย
เออ
ขอลองบ้างได้ไหมอ่ะ มาลองดูบ้างคนที่ว่าไม่เคยทำงานช่างนะไม่เคยเปลี่ยนล้อเองนะ ดูว่าจะมันจะยากขนาดไหนในการเปลี่ยนล้อ โอ้โห สะใจว่ะโอ้โหถ้าดูเมื่อกี้พี่ไขถ้าเอาตีนไขนี่ไม่ออกนะ
บอกแล้วมันใช้ง่าย ใช่
ต้องไปหาแป๊บแล้วน็อตแม่งพังแน่เลยเนี่ยดูดิ โอ้โห
ขายไปก่อนขายไปก่อนขายไปก่อนอย่าเพิ่งออกมา
เยี่ยสะใจว่ะ
นู่นแล้วแล้วก็ไปหมุนนู่นเออ
สะใจว่ะ การการเปลี่ยนล้อไม่ไม่ใช่เรื่อง
อยาก
ยากตลอดไป
ใช่
หมุนอันไหน
นู่นนู่นแมลง หมุนให้มันขึ้นมาลองขยับดูขยับได้ยังลองขยับดูดิ
เฮ้ยได้แล้วได้แล้ว
เอ อ พอแล้วพอแล้วขยับไปแล้วพอแล้วจะขึ้นไปไหนล่ะ จะเอารถให้ชนเพดานเลยไง
โอ้ยสำหรับแบบว่าคนที่แบบ ไม่ไม่มีไอ้ที่ขายอันนี้นะ ก็เข้าร้านเถอะ
<laughs> ใช่ปะล่ะ
เย้ โอ้โห เปลี่ยนล้อไม่ใช่เรื่องยากครับ
ใช่
เออ
เฮ้ยขันมือไปก่อนดิ เดี๋ยวมันนี่ไง
อะไร
หาเกลียวไปก่อนดิ เออ งั้นก็ได้แล้วแต่
คนไม่เคยทำให้มาทำ มันก็จะไม่ทะมัดทะแมงอย่างนี้แหละ อันนี้เบอร์สองแล้วโอเคไหม
เออสอง ข้างบนข้างบนไปข้างบนเออนั่นแหละ
ไม่ อันนี้คือเบอร์สองแล้วนะ
ใช่
เอาลองเบอร์สามไหมหรือไม่จำเป็น
แต่จะสงสารตอนถอดเขานะ ถ้าเกิดเราไม่ได้ถอดเองไปร้านยางถอดอ่ะ
มา มาถึงล้อเนี้ยแหละ ล้อนี้แม่งคือปัญหาที่ ที่ ที่เรา
อ่า
ที่เราเอาไปกินกาแฟคราวที่แล้ว แล้วแบบจอดไปสองอาทิตย์สามอาทิตย์อ่ะ เพราะว่ายางแม่งแตก
อืม
โอ้ยางมันคงเสื่อมสภาพจริงๆอะนะ
หมด
หมดจริงๆอะดูดิ ก็เลยดีนะ ไม่ระเบิด
<laughs>
กลับกลับมาได้ เราเราเรารู้ก่อนว่าแบบ ว่าแบบยางมันแบบมันปึ๊ก มันแบบมันสั่นๆอะ
เดี๋ยวถอดมาให้ดูเลย อันนี้ยังไม่เห็น
อืมถอดมา
เดี๋ยวถอดมาให้เห็นเลย
นี่
เห็นไหม
เป็นไง ยางมันหมดอายุจริงๆนะ
แค่เข้าฝ่ามือเอง
ยางมันหมดอายุจริงๆนะ
อืม
คือแบบมันแตกหมดเลย
ถึงบ้านก็ดีแล้ว
เออ ถึงบ้านก็มันแตกมาเรื่อยๆนะ ดีไม่ซัด
ความเร็วเท่าไหร่นะที่เรากลับมา
สี่สิบไม่เกิน
สี่สิบใช่ก็ลองดูอาการนี้ก็อย่าให้เกินสี่สิบนะ
อืม
อาจจะไม่รอดก็ได้ เผื่อใครมีนี่ไง โดนเหมือนกัน
ลองพูดแบบโฆษณาดิ
จะทำให้ชีวิตของคุณในการเปลี่ยนยางง่ายมากไปเลย
อืม
ผมแนะนำครับ Bosch ผลิตภัณฑ์คู่ควรคู่คุณ <laughs> ไปเรื่อย
คือต้องขอบคุณ Bosch มากนะครับสำหรับ ให้เราได้ลองอะไรแบบใหม่ๆแปลกๆนะ อย่างคราวที่แล้วเราก็ไปลองเครื่องฉีดน้ำอ่ะ
ใช่
เออ คือเหมือนเปิดโลกเลยอ่ะ อันนี้ก็เปิดโลกนะ ไม่งั้นเราก็คงยังต้องตั้งไขกันคอกๆแขกๆต่อกันปอกปากปอกปากอยู่นะฮะ
ใช่ ทำให้ผมมีวันนี้
หรือ หรือไม่ หรือไม่ก็ ไปจ้างเขาทำเรียบร้อยแล้วป่านนี้เสร็จละ
เออ ไม่ได้
เอออันนี้เราได้เอง ถือว่าเป็น Home User ที่ได้ใช้อุปกรณ์ ดีๆนะครับ ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีด้วย ขอบคุณมากครับ
ครับ
นี่ล้อสุดท้ายละ
แป๊บเดียวเองนะ เปิดเปิดร้านเปิดร้านเปลี่ยนล้อได้ปะ
เธอก็เปิดร้านล้างรถด้วยเลย เพราะว่ามีอุปกรณ์ของบอสทั้งสองอันละ
เออชอบมากเลยใครอยากเปลี่ยนล้อได้เลยนะ
<laughs>
แต่อย่าสับล้อสับยางไม่เอานะ
นี่ถ้าได้จระเข้ยางกว่านี้นะนะแป๊บแป๊บเดียวนะ
เอาเลยถ้าเกิดงานนี้เปลี่ยนสี่ล้อไม่เกินยี่สิบนาทีหรอก
อ๋อ
ทีนี้มันเสียเวลาไปแรงไง ขึ้นลงเราต้องขึ้นสี่ล้อไง
โอ้โห เปลี่ยนแล้วดูแบบ ดูซิ่งขึ้นมาทันทีเลยนะ จากโฉมลุคแรกกับลุคนี้ โอ้โห ดูดีว่ะ ถ้าโหลดดีๆก็จะสวยกว่านี้เยอะเลยนะ
ใช่ เอาเลยไหมล่ะ
เอายังไงอ่ะ
มีไง
โอ้ย มันจำได้ทุกอย่างที่ไหนอ่ะ เออ
เดี๋ยวเว้ย
อ่า มาครับ ต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ Bosch นะครับ ที่เป็นสปอนเซอร์ในคลิปนี้นะฮะ สปอนเซอร์ใจดีแล้วฮะ ก็เราได้ลองใช้อุปกรณ์ด้วย ถือว่า very good โอ้โห เอาใจสปอนเซอร์จริงๆนะเราอะ
ชอบมากแต่เมื่อไหร่เครื่องเป่าลมเมื่อไหร่จะมาที
โอเค เค <laughs> รื่องเป่าลม <laughs> โอเค ขอบคุณมากนะครับ เรียบร้อยแล้วสำหรับป้าไวเลสของเราเปลี่ยนรองเท้าใหม่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเอาไปซิ่งกันอาทิตย์นี้ กินกาแฟที่ไหนดีอ่ะ
ต้องหาแล้วแหละ
เอ้ย
ไกลๆหน่อยไหม
ฮะ
ไปไกลๆหน่อย
เออ ใกล้ๆเหรอ
ใช่พอ
เดี๋ยวยางจะระเบิดอีกป่ะ
ใหม่แล้วแหละ โอ้โหล้อใหม่ยางใหม่ขนาดนี้
<laughs> ดูแม่งไม่ค่อยจะใหม่เลยว่ะ อืม
ลุ้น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 
โอเคแต่ก็สวยขึ้นเยอะนะครับ ขอบคุณมากครับ ไปแล้ว สวัสดีครับ หาอะไรอ่ะ
หาที่ขันน็อตดิ
ทำไม เฮ้ย ไม่ต้องขาแล้วบ้านอ่ะ
โอ้ไม่ไหวจริงๆแม่งเสี้ยน ไม่ได้อะยอม
เฮ้ย
ไม่ไม่ได้จริงๆของมันดีอ่ะ
เฮ้ย พอแล้ว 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 เอามาคือ
โอ้นิดนึงนะ
พอแล้ว พอแล้ว
โอ
โอ้โห จะขายบ้านแล้ว
้